สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวงอบผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านชาดอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับประจำเสาร์วันอาทิตย์ที่ สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อกี้ ฝนเพิ่งหยุดนะครับพี่น้องเมื่อกี้เจอพายุถล่มหนักเลยครับผม สำหรับตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันอาทิตย์มีทั้งงัวทั้งควายพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทองงอกผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบราคางัวเป็นปัจจุบันนะครับ ฝากกลุ่มงัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องฝากกลุ่มงัวเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับผมอ่ามูนิเสียงอาจจะเอานี่อีกบรรยากาศอีกโซนหนึ่งครับพี่น้องโอ้ยซาลาเล่ไปแล้วครับไปเวียดนามแล้วครับผมอันนี้ก็ไปเวียดนาม ครับเบิ่งบรรยากาศทางนี้กลุ่มนี้มีแต่เวียดนามพี่น้อง มีแต่ทีมพลังหนุ่มเวียดนามครับนี่กำลังต่อควายครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับ เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดครับพี่น้อง นี่ครับผมอ่ะบรรยากาศหนาแน่นครับหนาแน่นเลยครับวัวควายกำลังทยอยขึ้นรถลงรถก็มี ครับ คือคักเหมือนเดิมครับตลาดแต่ครับตลาดบ้านชาดครับผมเวียดนามยังยึด อ่ะยังเบอร์หนึ่งคือเก่าพี่น้อง <laughs> ตัวแม่เท่าไหร่สี่หมื่น เวียดนามสองหยังสองหยัง <laughs> สองหยัง ให้กี่บาท
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อย
พอของเช่าเก่า
พอห้องเท่าไหร่ครับ
ของเช่าเก่า
เศร้าเก้า
ตอนนี้พอจะขาย เศร้าเศร้าสอง
สอง ต่อเก่งๆครับพี่น้องเวียดนามนี่อ่ะพี่น้องเนี่ยบรรยากาศการซื้อการขายครับซื้องานขายของครับเอาทุกร้อย สวัสดีครับผม ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ครับ
ในสิบห้าตัว
สิบห้าตัวเนาะครับผม วันนี้เวียดนามพี่น้องเวียดนามน่าจะเข้าเป็นสิบยี่สิบคนครับพี่น้องเอาเดี๋ยวลงมาชมบรรยากาศข้างล่างครับพี่น้อง โอ้หมื่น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  ฝนตกครับพายุเขาคิดว่าสิบ่ได้ทายก็เอาใครแน่ครับฝนหยุดก่อนครับ เดี๋ยวยางเลาะ
ไปยังเจ้าของรถสี่แปดหนึ่งศูนย์ชัยภูมินะคะ
เดี๋ยวมาเบิ่งราคางัวควายครับพี่น้อง
คันขาวนะคะที่จอดอยู่ด้านทิศเหนือ
จะบาทพ่อ
ขยับรถของท่านเดี๋ยวนี้เลยค่ะเดี๋ยวนี้เลย
เอาเบิ่งตัวนี้ครับกำลังน่าจะซื้อขายกัน
เก้าหนึ่งสามเก้า
ขายขายกันไหมครับ ขายกันไหมครับตัวนี้ ขายละติ โอ้ขายจะบาทตัวนี้ โอ้เจ้าของโอ้นี่ครับนายห่างเวียดนามคือกันครับ อันนี้ก็นายห่างเวียดนามครับพี่น้อง เอาทั้งงัวทั้งควายนั่นก็แม่นนะพี่น้องเวียดนามแม่นเบิดเลย นี่ เวียดนามนี่เก็บทุกร้อยครับงัวงามควายงามเก็บเบิดเลยงัวเนื้อควายเนื้อเอาราคาอิงเนื้อครับเป็นหน้าที่ทองของเวียดนามครับ ครับ ไอ้ยางเวียดนามก็อยู่
สองเก้าเก้าแปด
บรรยากาศก็สิวุ่นวายยังน้อยครับพี่น้อง เข้าไปข้างในเมื่อไรครับถ่ายถ่ายได้แต่รอบข้าง โอ้อันนี้แน่นเอียดเลยทางนี้แน่นเอียดเลย เอา อันนี้นายห่างครับนายห่าง กำลังมาต่อสายเนื้อสายขุน
ฉันซื้อเนื้ออย่างเดียว
แม่มาจากจังหวัดไหนนะโอ้แม่พะเยาอยู่พะเยาแม่สวัสดีครับผมวันนี้ได้กี่ตัวแม่
โอ้ยได้บ่กี่โตหรอกได้สี่ห้าโตอยู่
ได้เพิ่งได้สี่ห้าตัวเนาะฝนมันตกครับฝนมันเพิ่งหยุดเนาะเอานัดละเกือบร้อยตัวนะครับแม่อ่าของพ่อบุญมีจากพะเยาอ่ะพี่น้อง
จ้ะ ฝนตก เท่าไร
นี่กำลังสายเนื้อสายขุน แข่งกับเวียดนามพี่น้องนายห่างภาคเหนือแข่งกับเวียดนาม อาจจะดูวุ่นวายนะครับเพราะว่ามันมันหนาแน่นครับ อ่ะเดี๋ยวขอ โอ้จะไปยังไงครับพี่น้องสวัสดีครับผมเด็กตัวไหนมาครับผม
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเจ้าบ้านแล้วนะ
ผมห้องไป เศร้าสามครับลูกมันตัวที่ดีเด้
โอ้ลูกก็แขนดีแท้
ลูกมันแข็งดี
โอ้ลูกอ้วนดีเนาะตุปุดี สองหมื่นสาม
แม่นครับผม
อ๋อแม่สูงประมาณร้อยสามสิบเนี่ยเนาะ แต่ว่าลูกดีครับพี่น้องลูกลูกผู้ลูกผู้สองหมื่นสาม
ครับผม
เอาเดี๋ยวลบลบรถลบรถ
ลบรถก่อนลบรถก่อน
เอาลบมาลบมา อ่ะปกติจะเป็นทางรถนะพี่น้องแต่ว่าควายมันหลายครับควายมันหลาย ครับ สองหมื่น สามพันบาทราคาห้อง เอาฝากเบอร์นะครับฝากเบอร์นะ
ไอ้ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองสาม
สี่สองสาม
สามแปดศูนย์สี่ครับ
สามแปดศูนย์สี่เนาะห้อยได้ครับผม
ครับผม ห้อยหนุ่มครับ
ห้อยนมบ้านไหนท่านไหน
บ้านบ้านไผ่ครับบ้านไผ่
บ้านไผ่เนาะขอนแก่นเนาะอ่ะพี่น้อง ขอบคุณครับผม อันนี้นายห่างก็ขายกันเรียบร้อยครับ ขายให้ทางไหนเนาะนี่
พวกไปหาร้อยสิจับหาร้อย
อ่ะนี่ครับนี่ราคา ขายกันเท่าไหร่เนาะ ขายกันเท่าไหร่บ่
ขายลูกมัน
เอาขายลูกมันตัวนี้บ่ จะบาทบ่
ทางไหนผู้ลูกมันน่ะ
จะบาทบ่
ขายไปขายลูกมันขายไปไหน สี่พันหา
หมื่นสี่พันห้าเต
ครับ
หมื่นสี่พันห้าตัวตัวนี้เนาะ
บ่
ตัวไหน
เออ ตัวนี้
อ่ะพี่น้องหมื่นสี่พันห้าขายกันเรียบร้อยครับผม นี่ครับซื้อง่ายขายคล่อง พี่น้องมาชมโซนซื้อขายงัวพี่น้องนี่ก็เละตุ่มเป๊ะครับพี่น้องเลยตุ่มเป๊ะเลย ครับเห็นผูพอพันครับตัวบักใหญ่ๆเลย สูงลอย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับผม สอบถามได้ครับผม มาแต่ไสนี่ ชุมพวงโคราชพี่น้อง ว้าขึ้นใหญ่เยอะแท้เอาพี่น้องเดี๋ยวขอทายห่างๆครับ อยากฟังราคาราคาเท่าไหร่ครับห้องไว้ แสนหนึ่งว้าพี่น้องเอาแสนหนึ่ง เอาบอกเอาห้าหมื่นห้านี่ละ อ๋อ อ๋อเอาห้องไปแสนหนึ่งแล้วพี่น้อง พอหยุดวันไปให้เก้าหมื่น เราบุรุษแสนเดียวเอา ตอนตั้งแต่ฝนตกจนฝนเศร้าตกแล้วยังไม่ต้องให้ ต้องรอบังเห็บลง กันเรารำคาญเราก็สิหาหมื่นก็สิขายแหละผมว่า <laughs> มันโดนโพด อ่าพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่ครับสูงร้อย น่าจะร้อยแปดสิบกว่าๆครับ เอาเดี๋ยวลบรถก่อนลบรถก่อน อ่ะลบรถครับ เบิ่ง
มองกระต่ายเลยเว้ยสามเดือน
อ่ะพี่น้องเบิ่ง มองมองเสียวตัวไหนมองเสียวบัดนี้เนี่ยเอา
เดี๋ยว
เออ
เอาแสนหนึ่ง
เอาแสนหนึ่งเอามองเอาแสนหนึ่งมานะพี่น้องเอา
ไม่ยกให้
เอาห้อยอยู่ได้เก้าหมื่นได้บ่ได้ราคากัน
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมมีเบอร์โทรบ่ ศูนย์แปดสอง เก้าสี่ห้า สี่เจ็ดศูนย์เก้าครับพี่น้องห้อยได้ก็ห้อยได้ก็ ห้อยแหลมไอ้โคราชเนาะชุมพวงเนาะอ่ะพี่น้องอยากใหญ่ครับอยากใหญ่ ตลาดบ้านชาด พี่น้องนี่ <laughs> พาพี่น้องมาชมโซนงัวครับพี่น้องการซื้อขายงัวกับเลตุมเป้ครับพี่น้องฝนตกมากกับเลเลย มาเจอของใหญ่ครับพี่น้องของใหญ่ตลาดบ้านชาดครับวันนี้อุ้ยรุ่นบิ๊กฟุตเลยครับพี่น้อง ลูกลูกพ่อได้ลูกป่ะครับตัวนี้ โอ้ออกฟอร์ดจักปีแล้ว สี่ปี ผสมแล้วเนาะ ผสมพี่น้องประกันผสมเลยลูกออกฟอร์ดสูงร้อยได้วัดจักเทียบบ่ ร้อยเจ็ดสิบ บ่บ่ต่ำร้อยเจ็ดสิบพะนะพี่น้องน่าจะร้อยเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นละ ครับลูกออกฟอร์ดโรโจเปิดไปยะบาทก็ <laughs> อันนี้ร้อยแปดสิบผมว่า เปิดไปยะบาท เปิดไปเท่าไหร่ เปิดไปแสนหนึ่งนี่พี่น้องอันนี้คือราคาแสนหนึ่งแต่ว่าเพิ่นว่าเวียดนามมาวนสามสี่คนแล้วครับพี่น้องนี่สุดท้ายเพิ่นก็สิมาต่อเอาคือเก่าพี่น้องอ่ะนี่เพิ่นสิมาวนมีนามามีหยังอ่ะพี่น้องเวียดนามเพราะว่าเพิ่นมักร้อยนี่ครับห้องแห้งๆไว้แต่ว่าเพิ่นก็ต่อได้ก็มีหม่องเอาของเพิ่นล่ะครับครับนี่บ่แม่นว่าบางคนว่าคือหอกคักหอกแน่แต่ว่าคนมักเพิ่นก็ต่อครับ มันก็สิมีหม่องเอาอยู่หั่นล่ะครับพี่น้องตัวนี้ ลูกออกฟอร์ดโรโจครับนี่อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไข่ไข่บ่ย่านเลยพี่น้องไข่บ่ย่านนี่งัวสี่ปีครับไข่กับไข่ย่านเนี่ยคืองัวอายุหลายแล้วตัวนี้ไข่บ่ย่านเลยหน้ารอเชื่องพร้อม ใหญ่แต่ว่าเชื่องปานแมว เชื่องปานแมวเนาะตัวนี้เนาะโอ้พี่น้อง ฝึกฝึกได้ดีตัวนี้ จับได้บายได้เลยครับนี่
ผมก็จะซื้อไปทับนี่ละ
อ๋อ เอาฝากเบอร์โทรอีกรอบนะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
สี่เจ็ดศูนย์เก้า
สี่เจ็ดศูนย์เก้าอ๋อหอยแหลมชุมพวงโคราชอ่ะขอบคุณครับผม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวก้อนเพิ่นก็ขายเวียดนามจังซี่แหละพี่น้องห้องห้องไว้สูงแต่ว่าเขาก็มาต่อเอา ครับ เพราะว่าเวียดนามมาของใหญ่อยู่แล้วครับผมของใหญ่เพิ่นเอาไปเก็บเป็นอ่าพ่อพันธุ์ ได้ตัวไหนมาเนาะแม่มื้อนี้
แม่ได้หลายผลเพื่อพอรอแค่แหละ
ว่าน่ะ มีแต่ขอรอแค่แหละโอ้
แม่นเหมือน
แม่นเบิดเลยตีกองนี้เนาะมื้อนี้อันนี้แม่ลูกวะเนี่ย
แม่นเก้าพันเจ็ด
ลูกผู้ ลูกผู้
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่เก้าพันเจ็ด
แม่นบ่มี
ว้าพี่น้องตัวละสี่พันกว่าบาท แม่ลูกลูกแม่เก้าพันเจ็ด
แม่นห้องไว้
อันนี้แม่สาวเท่าไหร่แม่
แม่สาวสองพันห้า
แม่สาวหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับตัวนี้อ่ะหมื่นสองพันห้าร้อยนาดีตัวนี้เหรอครับ
โอ้ของไอ้ฝ่ายบ่แม่น
อ๋อ
แม่มีตัวหนึ่ง
อันนั้นก็แม่นติเจ้าบาทตัวนั้น
สองพันห้า
หมื่นสองพันห้าหนึ่งหมื่นสองพันห้า แม่ลูกเก้าพันเจ็ดอ่ะตัวนี้อีกแม่เบิดไป เอาฝากนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
สองสองหกศูนย์
สองสองหกศูนย์
แม่แดงบ้านไผ่
แม่แดงบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเอาของถือกองนี่ละกองอยู่นี่ละครับพี่น้อง เอารถกำลังมา ขอขยับรถจักหน่อย ข้างในกับบ่กล้ายางเข้าปานใดนะพี่น้องงัวก็หลายอยู่ อืมทั้งรถก็มีงัวแม่ลูกโค้งงามๆบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส ขายกันไปน้อครับตะมูนี่ ผูขายไปครับนี่
ตัวนี้ตัวนั้นขายแล้วครับ
เหลือ ตัวตัวนี้ขายเท่าไหร่ตัวผูสิ
ขายสองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันขายเรียบร้อยครับขายเวียดเด้ ขายเวียดนามพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันอันนี้ก็เวียดนามเหมือนกัน อ่ะพี่น้องนี่สองหมื่นเจ็ดพัน เหลือตัวนี้บัดนี้ อ๋อเอา ยามไปทางไหนล่ะบุ ผู้น้อยจังสี่จักบาทครับ เก้าพันอ่ะพี่น้องนี่คือราคางัวผู้สายขุน เก้าพัน บาทสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ เก้าพัน บาทครับตัวนี้ เก้าพัน บาทอ่ะนี่เป็นราคางัวผู้ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบราคาเบิ่งครับผม ได้มากตัวพ่อมื้อนี้ ได้ตัวเดียว <laughs> แกมาตัวเดียวแขนเลยเนี่ยโอ้ วี พี เลยตัวนี้ เก้าพัน บาท มีมีเบอร์โทรป่ะพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
สองสองหกเจ็ด
สองสองหกเจ็ดพ่อยังครับ
พ่อพันเกียร์หน่อยครับ
พอพันเปิดหน่อยจังหวัดขอนแก่นเนาะครับพี่น้อง เก้าพัน บาทนะครับตัวผู้ อยู่ใกล้ๆกัน ราคาตัวไหนครับทั้งสี่
สิบสามครับ
หมื่นสามหมื่นสามตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ตัวขาวอ่ะ
ตัวตัวแม่กัน
ตัวแม่เจ้าบาทตัวขาวตัวขาวครับ
ตัวเขาว่าหมื่นพันครับ
หมื่นพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามอ่ะพี่น้องอันนี้คือราคาห้องครับราคาห้องงัวมาแต่ไสครับ
มาแต่เมืองพ้นนี่แหละครับ
เมืองพลจังหวัดขอนแก่นฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสามเนาะหอยเด็กยังครับ
มาแม่ครับ
หอยแม็กเนาะโอ้มาแต่ใส่เนาะมาทีโอ้วงแตกเลยมาทีนี้พี่น้อง <laughs> วงแตกเลยอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม โอ้เห็นง่วงงามง่วงงาม <coughs> แพ็คคูครับง่วงงามแพ็คคู พ่อจะมาจังสิ สองหมื่นหก อืมอ่ะพอขาเนื้อมาแล้วเขียงเนื้อมาแล้วครับพี่น้องอ่ะ ตัวอีกตัวแรกอีกตัวหนึ่งจะบาทพ่อ สองหมื่นหกคือกัน เต็มเต็มในบอเศร้าหนึ่งพี่น้องเอาเพิ่นห้องตัวละสองหมื่นหกครับเป็นแม่สาวเลย โอ้กำลังต่อเนี่ย ร้อยเนื้อครับพี่น้อง โอ้สีขาวครับ โอ้ตัวนี้งามตัวนี้งามเอา อ่ะ
แย่ข้าวกัน
อ่ะ คนก็ยังเข้าหลายนะพี่น้องถึงแม้ว่าจะฝนตกกับพี่น้องก็เข้ามาหลายพอสมควรอยู่ครับ บ่รู้ว่าจักบาทครับตัวนี้
รู้ดังเน่น
อ่ะ ขอลบลบลบจังหน่อยครับพี่น้องเอาท่านี้ก็ต่อรองราคากัน โอ้นี่จริงมีแต่เลือดสูงครับพี่น้องมึง อ่ะนี่มีแต่เลือดสูงสูงนั่นเลยตัวนี้ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนนี้ครับเวียดนามกำลังต่อควายผูใหญ่ครับพี่น้อง ห้องไว้จักบาทครับตัวนี้ ห้องแปดหมื่นครับผมอันนี้ห้องแปดหมื่นครับพี่น้องแต่ว่าเวียดนามกำลังหุ่มครับนี่กำลังหุ่มแบบมาต่อแต่ละคนนี่หุ่มเป็นซิปครับนี่ อันนี้ห้องแปดหมื่นครับนี่คือราคาห้องจริงครับพี่น้องคือบางคน ผมลง คลิปไปก็ว่าเพิ่นคือห้องคักห้องแน่แต่พี่น้อง ผมผมมองว่าเพิ่นกล้าห้องเพราะว่าเพิ่นต้องคิดว่าห้องเพิ่นดีจริงครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นขายได้จริงครับหลายคนก็ว่าอย่าไปอ่าเฮ็ดปั้นกระแสบางก็มีครับผมลงตัวนึงคลิปคลิปก่อนแสนสองครับก็ว่าอ่า ช่องไปเฮ็ดคลิปปั้นกระแสให้ราคามันขึ้นพี่น้องผม นับถือเพิ่นเลยครับเพิ่นกล้าห้องแพงครับเพิ่นอยากแล้วเพิ่นขายได้จริงครับ ส่วนมากพี่น้องอ่ะเคยขายถูกอ่ะคิดแต่ว่าคนอื่นที่ขายถูกได้คือเพิ่นนะครับพี่น้องอันนี้แปดหมื่น มองเพิ่นเอาเดี๋ยวผมสิถามให้เด้อครับว่าเพิ่นสิเอาเท่าไหร่ อ่ะ ไอ้โทษนะครับไอ้เวียดนามให้จักบาทเวียดนามให้จักบาท
หกหมื่นกว่าครับ
ให้หกหมื่นกว่าเฮาสิเอาเท่าไหร่
ผมอยู่เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองนี่ครับพี่น้องนี่คนจริงครับมองเพิ่นเอาเจ็ดหมื่นสองครับนี่คันบ่ได้ก็ รุดนี่ก็บ่ขายเนาะรุดนี่ก็บ่ขายนี่คือคนแท้ครับพี่น้องอ่าบางคนก็ว่าเฮาเฮ็ดอ่าเฮ็ดคลิปแบบว่าปั้นราคาให้มันแพงนี่จริงมันก็ราคานี้อยู่แล้วเนาะครับนี่เจ็ดหมื่นสองครับมองเอาเวียดนามให้หกหมื่นกว่าครับตัวนี้ ครับนี่บ่หนีครับพี่น้องกันมักตัวใดบ่หนี
ไหนพี่ไง
แน่แน่บ่หนีครับคุ้มเอาอย่างนี้ละ
เอาสองพันไงบ่หกพันสอง
อ่าหกหมื่นสอง หกหมื่นสองอ่ะเดี๋ยวพี่น้อง นี่แมนเบิร์ดเลยเวียดนาม ครับให้พี่น้องมาเบิ่ง หลายๆคอมเมนต์ครับผมลงไป เพิ่นห้องแพงกับว่าเพิ่นห้องแพงครับคือการซื้อการขายมันห้องเท่าใดก็ได้ล่ะครับพี่น้องห้องเท่าใดก็ได้การซื้อขายมันอยู่ที่การตกลงการซื้อขายระหว่างความพอใจของคนซื้อคนขาย พอผมเฮ็ดคลิปถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นห้องเป็นแสนก็ว่าเพิ่นโอเวอร์ก็ว่าเพิ่นห้องโพดห้องโพบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองก็มีโอ้ยผมแต่ละคนครับนานาจิตตังครับแล้วบางคนก็มา ด่าฮอดช่องครับพี่น้องด่าฮอดช่องว่าซะเฮ็ดคลิปอย่าไปเฮ็ดคลิปหลอกชาวบ้านครับราคามันถูกจะตาย โอ้อันนี้ก็มีสารพัดก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็สร้างคือเก่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า